สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง Dolla Duck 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 นะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวเราลองมาพูดเรื่องเกี่ยวกับการโดนแบนของผมมา 10 ปี แล้วก็วิธีการส่งเมลไปหาทีมงานว่าทำยังไงบ้าง แล้วก็ต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะผมก็เดี๋ยวเข้าสู่ช่วงโฆษณาก่อนนะครับทุกคน สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้โบมีร้านเติม UC มาแนะนำนะครับ ถือว่าเติมถูกแล้วก็เติมไวมากๆเลยนะครับ เป็นร้าน RICHMAN SHOP นะครับ ส่วนในการเติมนะครับ ก็นำเลข ID และชื่อตัวละครนะครับผม แล้วก็ไปที่ LINE @RICHMAN SHOP อย่าลืมแอดด้วยนะครับผม เดี๋ยวหาร้านไม่เจอ หรือว่าเติมผ่านทาง Facebook Page นะผมทาง RICHMAN SHOP เลยนะ ถือว่าคุ้มแล้วก็ถูกมากๆเลยนะครับผม แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นใหม่สำหรับทุกเดือนด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะ นี่ครับผมแล้วก็คลิปนี้ยังแจก UC ด้วยนะครับผมก็เป็น 5 รางวัลเหมือนเดิมผมรางวัลละ 221 UC นะผมได้ที่เพจทาง RICHMAN SHOP นะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ด้านล่างเอาไว้ให้ไปกดแชร์กันด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทาง Richman ก็เปิด 24 ชั่วโมงแล้วด้วยผมตอนนี้ก็เปิดเซเว่นไปแล้วนะผมเป็นเซเว่นไปเรียบร้อยแล้ว เต็มตัวแล้วทุกคนก็ตอนนี้แจก PlayStation 5 อยู่ด้วยนะทุกคนอย่าร่วมไปร่วมกิจกรรมกันด้วยนะผมเติมบิลตั้งแต่ 299 บาทขึ้นไปนะครับรู้สึกว่าใกล้จะหมดแล้วนะผมเป็นของเดือนมิถุนายนนะครับ ทุกคนก็อย่าลืมไปร่วมสนุกกันด้วยนะครับ วิธีไม่ใช่วิธีส่งปลดแบนเป็นวิธีเบื้องต้นดีกว่านะเพราะผมไม่แน่ใจว่าทุกคนจะปลดแบนได้หรือเปล่านะครับ ก็ผมก็รอมานานเหมือนกันนะครับ วิธีแรกก็คือเราใจเย็นก่อนนะผมก็คือไปเช็คก่อนนะว่าเราโดนกี่ปีนะถ้าโดน 1 ปี ถ้าเป็น 1 วันนะจะเป็นส่วนมากจะเป็นเรื่องเน็ตนะครับถ้า 7 วันนะจะเป็นคุณภาพใช้โปรนะถ้าเป็น 1 ปีผมไม่แน่ใจเป็นเรื่องอะไรนะครับจะเป็น 10 ปีก็คือโดนเพราะเรื่องใช้โปรนะครับ ก็คือเราใช้โปรนะครับ อันนี้แต่ว่าการโดนแบนนะมันไม่ใช่ว่าจะโดนแบบว่าคนคนนั้นต้องใช้โปรนะครับผมเพราะว่าส่วนตัวผมที่โดนก็น่าจะโดนเป็นช็อตนี้นะครับ มันก็ไม่ได้เวอร์วังมากนะครับทุกคนแต่ก็โดนไปนะครับส่วนตัวผมคิดว่าเคสของผมน่าจะเป็นโดนแบบว่าโดน report รุม report มากกว่านะผมก็คือไอ้บ้านี้แม่งมันยิงเกรียนเกินหรือว่ายิงแบบยิงช็อตที่มันไม่ควรจะยิงนะผมก็ประมาณนั้นก็เลยโดนรุม report หรือว่าในแมตช์หนึ่งเหมือนผมยิงไป 25 ตัวใช่ครับก็โดน report ไปแล้ว 10 ตัวเงี้ยแล้วก็มันก็สะสมไปเรื่อยๆจน AI เขาคิดว่าผมใช้โปรนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับทีมงานนะครับน่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่านะอันนี้ที่ผมคิดเองนะเบื้องต้นเราจะส่งไปในเมลของทีมงานหรือเป็นเมลด้านบนที่ผมทิ้งไว้ให้นะผมเป็นเมลนี้เลยนะครับ ก็อย่างแรกเลยเขียนเป็นชื่อตัวละครตัวเองที่ใช้อยู่ปัจจุบันครับ แล้วก็เป็น UID นะผม UID เอามาจากไหนเป็นเอามาจากตรงนี้นะไอตัวเลขเนี่ยแล้วก็อันที่3ก็คือรูปที่เราโดนแบนนะเป็นรูปว่าเราโดนปลดวันไหนเดือนไหนปีไหนนะครับ ก็ส่งไปนะครับถ้าเกิดทีมงานไม่ตอบภายใน 1 วันอะส่งไปใหม่อีกรอบนะแปลว่าเราส่งผิดหรือไม่ก็อะไรผิดพลาดเนี่ย เพราะว่าทีมงานรู้สึกว่าจะตอบกลับไม่เกินวันหนึ่งนะทุกคนก็คือตอบเร็วมากนะครับ ก็เบื้องต้นเขาจะตอบเมลประมาณนี้นะครับ ก็คือรับเรื่องแล้วนะครับ ก็ทุกคนก็ ถามว่าใช้เวลานานหรือเปล่าครับพี่โบ ซึ่งผมไม่แน่ใจนะว่าแต่ละเคสเขาตรวจสอบยังไง แต่ว่าบางเคสก็นานบ้าง บางเคสก็เร็วบ้าง ของเพื่อนผมคนนึงเขาก็ปลดแบนได้นะผมก็ใช้เวลานิดหนึ่งนะทุกคนก็คือถ้าจะมีคนส่งเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ทีมงานเขาไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่ามันต้องส่งเรื่องไปทางจีนอีกด้วยครับ อันนี้ยิ่งช่วงโควิดด้วยผมก็คือมันจะช้านิดนึงนะครับ แต่ของผมมาใช้เวลาประมาณ 20 วันนะครับ 20 25 26 ประมาณ 25 26 วันนะครับ ก็ประมาณนี้นะทุกคนก็ส่วนเรื่องการจี้ทางทีมงานที่ผมแนะนำว่าให้ส่งสัก 2 วันครั้ง 3 วันครั้ง 4 วันครั้งนะทุกคนทุกคนอย่าไปจี้ทุกวันนะ เพราะว่าการที่เราจะแบบว่า คือถามว่าที่ผมจี้อ่ะไม่ใช่จี้เพราะว่าจะเร่งเขานะแต่ว่าอย่าให้เขาลืมนะทุกคน คือถ้าทุกคนจี้ทุกวันอ่ะ กลายเป็นว่าจากที่เขาจะทำแรกๆให้เรา กลายเป็นมันก็ลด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 ไปหลังนะครับ ทุกคนก็อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าเขาทำงานกันยังไงนะครับ แต่ก็อย่าไปจี้เขามากเกินนะทุกคน แล้วพอเราส่งไปแล้วใช่ไหมครับแล้วทีมงานก็จะเป็นเมลอย่างนี้นะครับ ก็เวลา ก็ผมแนะนำว่าอย่าส่งย้ำไปทุกวันก็แล้วกันนะผม2วันครั้ง3วันครั้งแบบว่าถามว่าเรื่องเราดำเนินการถึงไหนแล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าเป็นหัวข้อโดนแบน10 ปีนะทุกคนอย่าส่งหัวข้ออื่นนะถ้าส่งหัวข้ออื่นรู้สึกว่า GM เขาจะให้ส่งเป็นหัวข้อโดนแบน10 ปีไม่ก็อะไรมีปัญหาสักอย่างนี่แหละครับ แล้วก็ผมไม่แน่ใจนะว่าไอ้พวกที่โดนแฮ็กรหัสนี่จะช่วยได้หรือเปล่านะไอ้นี้ไม่แน่ใจนะแต่ก็ถ้าเกิดใครที่อยากลองดูก็ลองดูนะว่า GM ช่วยได้หรือเปล่านะอันนี้ผมแนะนำให้ลองส่งไปดูก่อนนะเพราะว่าส่วนมากถ้าตัวเกมเรามีปัญหาอะไรก็ส่งหาทีมงานก่อนนะเขาจะช่วยได้นะทุกคนก็อันนี้เป็นวิธีฟรีเลยนะผมก็คือผมไม่คิดตังค์นะครับทุกคนหรือว่าทุกคนจะให้ผมคิดตังค์ไหม <laughs> คิดละกี่พันดีพูดเล่นพูดเล่นหยอกหยอกก็ลองไปทำกันดูนะทุกคนซึ่งถามว่าระยะเวลาก็มันก็เขียนว่าไม่เกิน2เดือนนะผมก็ไม่น่าจะเกิน2เดือนครับเบื้องต้นนะครับ ก็ลองไปส่งกันได้นะทุกคนก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะทุกคนก็ผมก็ได้ ID คืนกลับมาแล้วก็เล่นไปก็ไม่มีปัญหานะก็ยังเหมือนเดิมนะทุกคนก็โอเคนะทุกคนก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับผมที่ดูจบคลิปยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมส่วนนี้ผมไปก่อนนะเจอกันคลิปหน้าสวัสดี say goodbye นะครับ